วันนี้นะครับผมโชคดีมากเลย เพราะว่ามีคนมาสอนผมอิเคะจิเมะปลานั่นก็คือพี่กิตฟินแมนนะ คนนี้คือเซียนเลยอะแล้วผมเนี่ยอยากลองทำมานานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสสักที ครั้งนี้ก็คือได้ลองสมใจอยาก แถมได้กินซาชิมิกระพงแสมด้วย เห็นเขาบอกว่าอร่อยมาก ทุกคนสังเกตวิธีนี้ดีๆนะ คือพอเสียบเข้าไปอะตัวปลาเนี่ยคือจะเปลี่ยนสีเลย
อ๋อ
เออว่ะ
ลองดิมันจะเข้าเป็นในรูช่องกระดูกไขสันหลังพอดีเลยเห็นไหมตรงกระดูกปลายหางเลย
อ๋อมันตรงอ๋อมันคือตรงเขาเรียกอะไร
ไขสันหลัง
ก็คือตรงกลางมันใช่ไหมตรงระหว่างกลางอ๋อแล้วเราจะเล็งยังไงให้มันเป๊ะแบบนี้อ่ะ
กระดูก ใช่ ใช่ แทงพี่อะแทงบ่อยๆ
อ่า
เออแต่แต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันอนาโตมีปลามันก็จะไม่เหมือนกัน
ความรู้เน้นๆเลยนะ วิธีต่อไปก็คือการเอาของเหลวสีแดงในตัวปลาออกไอของเหลวสีแดงในตัวปลานี่แหละคือจุดที่ทำให้ปลาขาวผมก็เพิ่งรู้นะพอเอามาทำซาชิมิเนี่ยเนื้อปลาคือจะขาวใสเลยกลิ่นคาวนี่ก็คือไม่มีสักกะตีดเดียว
ทุกคนมาแล้วสำหรับปลากระพงแสม
นี่นะ
นี่ ตื่นเต้นไม่เคยกิน ให้ดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆดิ
เป็นไงครับ ลุ้นอะ
มันไม่คาวแบบ
ใช่แล้วมันกรอบด้วยเสียงแม่งกรอบกรอบ
ไม่คาวเลย เออ
มันกรอบ
เนื้อมันแบบแน่นอ่ะ เฮ้ยไม่คาวเลยอ่ะอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
มาเมื่อกี้ react ตองคือแบบอยากลองมากเลยตอนนี้ก็คือของกระพงแสมนะครับ
อืม
นี่ให้ดูเนื้อ จะเป็นขาวๆอย่างนี้เลย
<laughs> ตื่นเต้น เออ
ความคิดแรกคืออะไรบ้างครับ
เออ
เหมือนที่กินที่ญี่ปุ่นเลย
เอออร่อยจริงอร่อยจริง ข้าวไหม
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
ดีของดี
Amazing ว่ะ
เออ